ตายห่าบ่มีขาตั้ง
ไบโอบายออจุ
ใครที่พูดไร้สาระนะก็อย่า
ออจู Channel
2 NADH เป็นไง เข้าไหม เข้าไปไหน
เข้าไปใน
3คาร์บอนเข้าไปที่แมทริกซ์ตามเพื่อนบอก เข้ามาแล้ว3คาร์บอนก้อนนี้ แต่ได้คาร์บอน3คาร์บอนกี่ก้อน
ปิดไฟเลยบอก
อี3คาร์บอนมีชื่อว่า
พี่ปิดไฟหน่อย
ไพสักอย่าง
ไพรูวิก
Pyruvic acid มันชื่อว่า pyruvic acid
เดี๋ยวบ่เห็น
พอมันเข้าไปไอ้จอนขาเข้าไปเฉยมีค่าใช้จ่ายมีการเดินทาง ไม่มี เข้าไปเฉยๆขั้นตอนที่เปลี่ยนจาก6คาร์บอนเป็น3คาร์บอนเราเรียกขั้นนี้ว่า เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร NADG
ไกลโคไซลิก
ไกลโคไลซิสเก่งมาก ขั้นตอนที่1ไกลโคไลซิส3คาร์บอนวิ่งเข้าไป1ตัวเพราะฉะนั้นทั้งหมดที่จะเกิดต่อไปนี้คูณ
สอง
2นะจ๊ะ เข้าเลยลูก3คาร์บอนเข้ามาที่ stroma อ๋อ sorry
แมทริก
matrix
สตูมาหรือยังก็ผ่าน
อ๋อ stroma คือของเหลวที่อยู่ในคลอโรพลาสต์
อ๋อ
คล้ายๆกัน3คาร์บอนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วทำไรทำไร
แล้วก็
แตกอะไร เปลี่ยนไปเป็น2คาร์บอนเก่งมากตอบนะลูกนะตอบนะใครตอบเยอะได้เยอะ2คาร์บอนจำนวนคาร์บอนลดไหม
ลด
ทิ้งอะไรออกมา
ของคาร์บอนไดออกไซด์
เก่งมากนี่แหละคือคาร์บอน1ตัวที่หายไป ขั้นตอนนี้มีการเปลี่ยนมี ติดไหม
ไม่มี
เฮ้ย
ได้ไหมได้ไหม ได้เช็คออกมากี่บาท
หนึ่ง
1 NADH ได้มา1 NADH 2คาร์บอนเสร็จปั๊บ เจอเลยเนื้อคู่บวกกับ
อาซีติวเอา
4คาร์บอน
เป็นหก
ถูกไหมคะ
ลืมอาซีติวไป
นี่ก่อนจะข้ามไปจาก3เปลี่ยนเป็น2เนี่ยอี2คาร์บอนตัวที่ได้มาใหม่อย่าลืมบวกโคเอนไซ
เอนไซม์เอ
ม์ A ตัวนี้มีชื่อว่า
อาซีติว บ่ถือบ่
acetyl
โคเอนไซม์เอ
coenzyme A เพราะฉะนั้นขั้นนี้ คือขั้นตอนที่เราเรียกว่า
การสร้างอะซิติล
การสร้าง acetyl CoA หรือโคเอนไซม์ A นั่นเองโอเคไหมคะ เบาๆเบาๆ3บวกกัน3เปลี่ยนเป็น2 2ก็ไป ปิ๊งกันกับ4เรียบร้อยอีตัว4ที่ว่านี่คือ ออก
ออกซาเล็ก
โล อะ ซิติก
Citric acid
เก่งมาก oxaloacetic acid เป็นสารที่มี
อาจารย์ค่ะ
4 คาร์บอน
มันเป็นกรดเหรอคะ
ค่ะคือมันมีหมู่ COOH อยู่ในโมเลกุลของมันเท่านั้นเอง เราก็เลยเรียกมันในนามของกรดโอเคไหมคะ เมื่อเจอกัน4บวก2เปลี่ยนเป็น
หก
6อ้าวอยู่ดีๆ4บวก2เป็น6คาร์บอนมีการเปลี่ยนแปลงไหมจำนวนคาร์บอน
ไม่มี
ไม่มีและการรวมกันเนี่ย มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นไหม
ไม่มี
ได้กำไรอะไรไหม
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้6คาร์บอนที่ว่าก็แค่ลดรูปของคำว่า oxaloacetic acid เป็น
ซิตริก
citric acid ชื่อสั้นลง นะคะ พอได้ citric acid นิ่งหรือยัง
ยัง
ยังไม่นิ่งหรอกเพราะว่า ไม่เสถียรเหตุใดจึงไม่เสถียร เพราะ2คาร์บอนหรืออะซิทิลโคเอนไซม์ A ถูกเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆสร้างเข้ามาเรื่อยๆสร้างเข้ามาเรื่อยๆถ้าเกิด oxaloacetic acid รวมกับ2คาร์บอนหรืออะซิทิลโคเอนไซม์ A และเปลี่ยนเป็นซิตริกเลยโดยไม่เปลี่ยนกลับมันไม่เพียงพอ ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนแล้วก็ต้องมีการเอากลับมาใช้ใหม่เรียกว่า recycle cycle ก็คือวัฏจักรวนกลับมาอีกมันพยายามวนมาลูกวนได้ทีละขั้น6เหลือ
ห้า
5เหลือ4 4แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็น4ตัวหนึ่งนะคะจาก6เหลือ5ทิ้งอะไร
คาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์มีค่าใช้จ่ายไหม
มี
ได้อะไรออกมา
NDS
NADH และจาก5เป็น4ล่ะ
ได้
คาร์บอนได
NADH เหมือนกัน
ได้ ATP
ATP
คาร์บอนไหมดูคาร์บอนก่อน้
ได คาร์บอน
คาร์บอนได้
ได้ ATP
ได้ NADH เดี๋ยว NADH ไหม
ได้
ได้NADH แต่ขั้นที่เปลี่ยนมาจาก5มาเป็น4นี้จะได้พิเศษได้อะไรลูก
ATP
ATP ได้ ATP ออกมาแต่ถ้า4แล้ว4อีกได้อะไร
ได้ NADH
ให้ลูก
ได้ NADH
NADH ได้อยู่แล้ว
แล้วก็ FADH
แล้วก็ได้เพิ่มเลยเบิ้ลเลยเป็น FADH2
ADH ไม่ทิ้งคาร์บอน
ไม่ทิ้งคาร์บอนเพราะว่าจำนวนคาร์บอนเปลี่ยนไหม
ไม่
ไม่เปลี่ยนนะคะไม่เปลี่ยนจบแล้วมีแค่นี้เอง
เอา
จบ โอเค
ไม่อันนี้เราเฉพาะพลังงานไงเฟิร์ส
เอาเรื่องพลังงานของ ที่มัน
คำนวณพลังงานนะครับอาจารย์
AMP ADP
เออคำนวณพลังงาน
ATP อะค่ะ
ก็ใจเย็นๆอ่ะ
ครับเฟิร์ส